สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดลองเรื่องการชนในแนวตรง วัสดุก็จะมีรถรางคันที่หนึ่งรถรางคันที่สองกระดาษ ครับกระดาษ แล้วก็เครื่องเคาะสัญญาณ เครื่องเคาะความถี่50 ครั้งต่อวินาทีครับ แล้วก็จะมีดินน้ำมันเหล็ก วงกลมๆอ่ะเอาไว้ชนแล้วก็กระเด็นกลับอ่ะ you know yeah แล้วก็แค่นั้นแหละครับ แล้วก็เรามา let's doing กันเลยดีกว่า เปิดปะ
ตอนที่ 1 นำกระดาษสอดใส่เครื่องเคาะสัญญาณความถี่และติดกับรถการทดลองคันที่ 1 และคันที่ 2 ขั้นตอนที่ 2 นำเหล็กกันกระแทกใส่หน้ารถการทดลองคันที่ถูกชน ขั้นตอนที่ 3 เปิดเครื่องเคาะสัญญาณแล้วผลักรถการทดลองคันที่ 1 ไปชนกับรถการทดลองคันที่ 2
มี photography อยู่ในกลุ่ม มี engineer อยู่ในกลุ่ม มี
ตอนที่ 2 ให้เปลี่ยนจากเหล็กเป็นดินน้ำมันและทำการทดลองแบบเดิม
สรุปผลการทดลอง 1. การชนในหนึ่งมิติ โมเมนตัมจะเป็นค่าคงตัว 2. การชนโดยมี เหล็กกันกระแทก จะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น คือจะไม่มีการสูญเสียพลังงาน 3. การชนโดยมีดินน้ำมัน จะเป็นการชนแบบไม่ยืดหยุ่น คือจะมีการเสีย พลังงานจลน์ไปในตอนที่ชน